สวัสดีค่ะทริปนี้เราจะไปเที่ยวภาคใต้กันนะคะ ให้ดูไมล์นะ ให้ดูไมล์ว่าเราวิ่งทั้งหมดกี่กิโลนะทุกคนเริ่มต้นทริปนะคะ เราจะไปที่หลายจังหวัดเลยรอดูกันนะ แล้วก็เราก็จะมีสรุปค่าใช้จ่ายในแต่ละวันให้ด้วยนะคะ ทุกคนขับรถไฟฟ้าเที่ยวใต้มาดูคลิปกันนะ
我不好。
ช้างล้มวะฮัลโหล
啊，波波是什么东西？
ช้างป๊บป๊บช้างตัวไปแล้วป๊บ
是吗？大声是这个吗？是这个声音吗？
ให้น้องกินข้าวก่อน ได้ สวยทะเล ทะเลแล้วโอ้ย
哦，ภูเขา跟他来在一起。
ว้าวถนนเลียบหาดเลียบชายทะเล สวยมาก แดดพระอาทิตย์ส่องทุกคน ว้าวอ่าวไทย ฮัลโหลอ่าวไทย เรากำลังจะ ลงทะเล โอ้ภูเขาข้างหน้าสวยมากทุกคน สวยจัง ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ แต่มองไม่เห็นนะ ฝั่งนี้จะเป็นทะเล โอ้ภูเขาสวย
怎么办？在这里啊，
ว้า
它旁边有开孔哎，
ว
แต่ที่กางเต็นท์น่ะ
在这里呀。
จอด ล่มๆ แล้วเราก็จะ เราไปเช็คอินตรงโน้น
ไอ้ยัย
ล่มแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ ลมอันนี้เล็กเกิน <laughs> นี่
ไม่ใช่ถนนเนี่ย
เศรษฐี
ไม่เข้าใจเลย
ดีโดเลย
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไหม
ไม่ต้องก็ได้ ขี้เกียจเปลี่ยน แม่ครับเราขอทำตัวเปียกเลยนะ
โอเค
เนี่ยเปียกทั้งตัวเลยนะ
โอเค ถ้า ไหนคัน
哪里哪里？
โอ้โหเฮินต้า
ใส่น้ำให้มันด้วยกันเลย
去去去去！
เฮ้ย
นะครับเอาเป้ามาให้หนูด้วย
เอาเองดิ มาถ่ายรูป ตรงนี้สวย มันเป็นร่มตรงนี้ดีมากเลย โอ้โห เก่งจัง
มันตก ตัวดำดำ แม่คะที่หนูบอกว่าอย่าไปใกล้ก้อนหินแต่ พูดปุ๊บเดิน นั่นแป๊บเดียวปู ปลาตัวเล็กเยอะมาก นะครับหนูได้ปลาตัวเล็กมาเยอะมาก โอ้โหเยอะเยอะ
มาค่ะ ส้มตำ ไก่ KFC ที่กินเหลือ วิวหลักล้าน ลูกจับปลาสนุก อันนี้สวยดี หอยแมลงภู่ตัวน้อย
แม่ได้เอาแว่นป๊าป๊ามาด้วย
เอามา แว่นดำน้ำฮะ
นะคะ
รกหน่อยนะบ้านเรา ยังไม่จัด กินก่อน ของเรามี2ชั้นนะคะ อันนี้บ้านดาวนะ ใครจะมาบ้านเกาะเตียบให้มาบ้านดาว บรรยากาศดี ดีมาก แต่ติดร้านอาหารนะบอกไว้ก่อน อันนี้เป็นโต๊ะนั่งกิน สวย
โอ้แล้วยูมาวางตรงเนี้ย
มาดูค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะมีค่าอาหาร ค่าชาร์จรถนะคะ แล้วก็รวมทั้งหมด ค่ากางเต็นท์ด้วย 500 แล้วก็รวมทั้งหมด 1,969 บาท วันแรกของเรา
จบแล้ว ไม่ได้ถือตังค์มาเลย